มีไกบกมานำเสนอนะครับ ไกบกเซฟนกนะครับ ตัวนี้ขายาวแปดเซนนะครับ ของค่าย เอฟ แมน ของตี๋อุบลนะครับ โทรสอบถามราคา ตัวละสี่ร้อยห้าสิบนะครับ โทรโทรสั่งได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง ห้า นะครับ ตัวนี้คือขึ้น safe นะครับ นี่กดจะลั่นนะครับ ถ้าปลด safe กดลั่น ถ้าขึ้น safe กดจะไม่ลั่นนะครับ เวลาใส่ลูกอย่างนี้ครับ ลูกลูกดอกตูดจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาใส่ลูก ต้องกดให้ลั่นก่อนนะครับ ใส่ลูก จะล็อกอยู่นะครับ safe ขึ้น safe นะครับ เวลาเราปลด safe เรากดลงนะครับ safe จะไม่บังตาครับตอนนี้ลูกดอกก็จะหลุดยิงถ้าขึ้น safe กดไม่ลั่นนะครับ ครับผม